สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้เราก็มาอยู่ริมโขงครับ จังหวัดนครพนมนะครับ บรรยากาศเมืองไอเสาไฟริมฝั่งโขงครับ นี่ครับ สวยงามเห็นปะทางนี้ก็เป็นฝั่งลาวครับ ริมโขงฝั่งลาวครับ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอท่าอุเทนนะครับ เห็นบ่พี่น้องบรรยากาศโอ้ยบรรยากาศดีแฮงเดี๋ยวถ่ายรูปจังหน่อยกันเบิ่งภูเขาทางบนอุดมสมบูรณ์นะครับ โอ้แดดไหมรับชมบรรยากาศครับอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมครับ บรรยากาศดีๆ ริมริมแม่น้ำโขงมื้อนี้บ่หนาวปานใดครับมื้อนี้แดดออกแต่เช้าต้นไม้ใหญ่บรรยากาศดีครับก้อนเมฆก็สวยงามเบิ่งเลยเบิ่งแบบลื่นหูลื่นตาครับว่ามันว่ามันอยู่ในไอ้หยังก็เป็นฉากกับขายเป็นฉากไปเลยวิวสวยงามครับซูมเดี๋ยวซูมซูมปลูกผักครับข้างล่างนี่ครับปลูกผักปลูกหญ้าได้ครับเนี่ยผักผักงามๆ